อ่ะสวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ ตำหนักปู่อุดมนะครับมาเพื่อจะมาขอโชคขอล่างเนาะกับแม่ร่าง ปู่อุดมนะครับวันนี้ขอต่องวดเลยจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามหาแม่ร่างปู่อุดมกันนะครับไปไปด้านในกันไปกันเลย
อีใดบักใด ที่เป็นสายบุญแท้ คันอยากได้ สามโต ในระหว่างกูหลวงพ่อปู่อุดม กับอีเถ่าเถ่ามันมาซื้อดวงวิญญาณ ของลูกล่าง ในระหว่างกู อาจสิเป็นบนหรือเป็นล่างก็ได้ กูสิกู้ให้ แต่กูรับปากกับไฟฟ้าบริวารทั่วโลกทั้งหลายของหมู่มึง ให้ใส่เทียนสะให้ใส่ เอาให้เป็น พญาสร้างของกูกูสิแห่เป็นขบวนไป มือนั่น แห่ไปจนว่าฮอดผลละ แต่มันสิมีไก่ ไก่แก่อยู่เฮียหันละ มันมีจักตัว ไก่แก่ในน้ำหยัง บักใดเทียนสายแก้มแกง ไก่แก่ในน้ำหยัง
บ่าวศักดิ์ครับเพิ่น บ่าวศักดิ์เพิ่น แจ้งแจ้งอยู่ครับตัวไหนเนาะบ่าวศักดิ์
ไก่แก่
ถามบ่าวอีสาน
ฮะ
บ่าวอีสาน
มาสารตัวไหนครับ
ไก่แก่กับเจ็ดคนแล้ว
ไก่กับเจ็ด
นี่อะไรล่ะวะ
หือยายว่าหือ
เก้าไก่กับเก้าไก่แก่กับเจ็ด
ยายว่าหือยายว่า
แม่น
ตัวไหนล่ะแม่
ไก่น้ำสอง
แม่
ไก่เก่าเนี่ย
ฮะ
หือ
สั่งเก่า
มียัง
ข้างกับเก้า
ตั้งกับเก้า
ไก่กับเก้า
ไก่กับเก้าเฮียกับห้า
ไก่สร้างกับเก้าเฮียกับเก้า
ไก่แก่แก่กับเจ็ด
เอา
ดีบ่ดีหมู่มึงพากันตัวกันมันอาจสิแม่นก็ได้เด้ให้หมู่มันฟัง
บ่ได้
ทั่วโลกอยู่นี่
บ่ได้ตัวได้ปูตีไปตามมันนี่
กูบ่ได้ว่า
แป้ให้แน่
แต่ว่ากูเบาให้หมู่หมู่มันฟังอยู่เดียวนี่นี่ล่ะ มันอาจสิแม่นก็ได้เด้กูว่า แต่จังใดก็สร้าง ปริศนาธรรมของกู ก็คือกูสิแห่พญาช้างออกไปจากห้อง ของกูหม่องนี้มื้อนั้น กูสิไปล่ำ กูสิไปล่ำกองเงากูสิไปล่ำกูสิไปเบิ่งนางล่ำแล้วกูสิถาเบิ่ง อีใดบักใดมันเป็นสายบุญให้กับลูกล่างแท้แน่นอนวะ กูสิถาเบิ่งเด้อภายในมือสองมือนี่ล่ะ มันสิมีบ่สายบุญบ่แมนว่าได้โชคลาภลอยไปแล้วพญาช้างสิอุ้มหน่วยไข่จักเม็ดบ่อีหลี
โอ้ยฮู้แล้ว
ฮะฮู้แล้วแม่ฮู้แล้วตัวไหนแม่
ตัวไหนล่ะยาย
เก้าศูนย์น่ะ
ฮะ
ฮะ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์หรือว่า เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์อ๋อ
บางหันซื้อแล้ว
โอ้บางหันเซอร์บัดที่นี่บัดที่นี่ล่วงแล้ว
ปองแล้ว
หูแล้วหูปองแล้ว สอดแล้วสอดแล้ว
ตีที่นี่
สอดแล้ว เก้าเจ็ดศูนย์
แต่ของกูไก่กูยืนยันตัวเดียว คือพญาช้าง
นั่นเก่าบ่นี้
แต่ไก่แก่ คือไก่แก่ก็คือไก่แก่น่ะให้หมู่มึงพากันไปใส่เทียนสาให้แก่แก่เด้อนี่ล่ะ มันเป็นมันของของข้าข้าคันอีใดบักใดอยากฮู้ก็รอกูนั่นสิไปแก่
เก้าศูนย์เจ็ด
พร้อมกับ
ฮะอิหยังแม่
เก้าศูนย์เจ็ดเด้อ
เก้าศูนย์เจ็ดเด้อเก้าศูนย์เจ็ดเด้อครับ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 บอกแล้วเก้าศูนย์เจ็ดเด้ออย่าบอกดังเลย
บอกค่อยๆเนาะ
ค่อย
ไป
เก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเด้อบ่
ที่นั่นก็ได้
ครับ แม่ตีให้แล้วเนาะ
แม่
เก้าศูนย์เจ็ดโอเคค่ะนะแม่เอาขอบคุณแม่หลายเด้อ
จ้า
ให้แม่แม่สรุปให้แล้ว
เก้าศูนย์เจ็ดเด้อ
เก้าศูนย์เจ็ดเด้อโอเค
อย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์นะ
อย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
มันดับเลย
ครับ
สร้างของกูก็สิออก
ปูกินเหล่าก่อนกินเหล่าก่อนปู
ก้อนกูสิออกจากร่าง
ครับ
กูบ่มีหยังให้หมู่มึงดอกเมื่อนั้นร่างเคยลั่นปากไว้ว่าหมู่มึงมาหมู่มึงก็สิได้มาคือเก่า
ครับ
ก็สิได้มาเรื่อยๆคือเก่า
ครับ
งวดสิฮอด เอาพญาช้างกูเป็นหลักพญาช้างใหญ่
ไงเอาเก่าไป
แล้วแกะปริศนาธรรมของกูให้มันออก ไก่แก่ในน้ำหยังไก่แก่ของบักเกโก ในน้ำหยัง
หยังบ่อีสาน
เจ็ด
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 เจ็ดโอ้เจ็ดผม
อันนี้กูก็บ่ทัน
เจ็ด
เมื่อนั้นกูจังสิบอก
เจ็ดเนาะบักเจ็ดโกโกนั่น
เจ๊กเก่าเจ๊กเก่า
เจ็ดเก่ามีศูนย์น
ไปตัวเดียว
ศูนย์เจ็ดเก้า
ำน่าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้า
เอาล่ะเด้อเมื่อนั้นกูสิทาล่ำกูหวังว่าคือสิมีสายบุญ กูสินั่งท่าเบิ่ง อีใดมันสิเป็น บักใดสิเป็นสายบุญแท้แน่นอน ของกู ของลูกล่าง เมื่อนั้นผู้ใดอยากไปเป็นสายบุญให้กับบักเฒ่าเกโกอยู่หันเมียโบราณ บ่แม่นว่ามันบ่ซอยหมู่มึงเด้ มันก็ซอยคือกัน บักเกโก ไฟฟ้าบริวารมันก็หลายเด้ออยู่หันเด้อเด็กเด็กเด็กน้อยก็อยู่หนองน้ำหนองในก็หลาย อยู่หันลูกหลานเหลนหลนมันก็มีบ่แม่นบ่มี มันมาเป็นครอบเป็นครัว ทรัพย์สมบัติของมันก็หลาย คันผู้ใด มีบุญบารมี หรือว่าผู้ใดสามารถ ซอยมันได้ มันสิตอบแทนอย่างงามมันบอกให้กูบอกว่าจั่งซี้มื้อนั้นกูก็บอกแบบนี้คือเก่าก็คือกูเว้า แต่ว่า ทรัพย์สมบัติ กับเรือโบราณของของมันนั่นมันจมอยู่จารึกใต้ฝัง มันเป็นขี้ดินทรายเด้ออยู่ข้างล่าง แต่เหตุทรัพย์สมบัตินั้นพญาช้าง
จ้า
พญา พญาช้างเฒ่า
ครับ
จ้า
พญาช้างเฒ่า ที่กูเคยนั่งนั่นล่ะ
จ้า
ที่มีง่าใหญ่ๆหงอนใหญ่ๆเว้ามากูอยากนั่งอีกนี่
แม่ สิได้นั่งอยู่ปู่
กูก็เคยร่างก็เคยลั่นปากอยู่เด้ว่าสิเอาพญาช้างมาแห่บวงสรวงบ่แม่นมันสิได้ บ่แม่นสิงวดสิมานี่บ่กูว่า
ให้ได้เด้อปู่เด้อ
ให้มันได้เด้อปู่สิได้นั่งสร้าง
ให้ได้เด้อสิได้ขี่ได้ได้นั่งสร้าง
อืม
คันได้แล้วเอาจักโตก็ได้เด้อละปู่
อืม มันก็สิได้นั่งกันเด้
อ่า
พญาช้างมันก็ต้องมีพญาช้างมันมีทั้งบนทั้งล่าง
คันได้
จ้า ล่างก็สิเอาบนก็สิเอาดอกปู่
มันมี ทั้งเทิงหันล่างล่างหันพญาช้าง จักสิปีนจักสิขวมจักสิหงาย
จ้า
มีพญาช้าง พญาช้างเด้อ
จ้าจ้า
โตใหญ่ๆเฒ่าๆมันมีเป็น
จ้า
ง่ามันง่วงออกมาเป็นจั่งซี้ ใหญ่พร้อม ใหญ่แฮงอีหลีพญาช้าง มื้อแลงกูก็สิไป ผูกแขนให้อีนั่นอยู่กูสิเอามันมาอยู่นำ
จ้าจ้าจ้า
อายุขัยมันจักกี่พรรษา
เก้าสิบสามจ้ะปู่
ก็สร้างมัน
คือกับสร้างมันหั่นน่ะ
เอากูสิออกละเด้อบัดทีนี้เด้อพญาช้างเฒ่ากับไก่แก่ไก่แก่ในนามหยัง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
มึงปริศนาของมึงเกมแกงบ่บัก
ปู่ถาม
ไก่แก่ในนามหยัง
อนุบาตในนามหยัง
ครับเก้าครับ
เก้า
อันนั้นมันพญาช้างไก่แก่
เจ็ด
ไก่แจ้
ไก่แจ้แจ้กับเจ็ดครับครู
เจ็ด
ผมรู้ไก่กับเก้าเนาะ
ไก่ เจ็ดเก้า
มันแม่นอยู่บ่กูว่า กูว่าบ่แม่นพญาสร้างขาบไข่
พญาสร้างขาบไข่
สั่งครับ
ฮะ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
บ่แม่นดอกกูว่า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์
วางไข่แก่
โอ้ยก็อยากฟังเสียงปูนี่แล้วฟังเสียงปู
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
เอามื้อนั้นกูสิฮ้องให้ดังๆเด้อ
จ้า
ครับ
ของมื้อนี้นะ
มื้อนี้เอาไปก่อน
แห้งกับปู
เอาพญาสร้างกูไปก่อนซะ
เก้า
เอาเก่าไปเจ้า
เอาเก่าไปก่อนเนาะ
เอาพญาสร้างเขา กับไก่แก่ของบักเก็กกู
จ้า
ผู้ใดปริศนาธรรมของกูผู้ใดแก่ออกคือผู้นั้นได้สามตัวเลย
เจ็ด เจ็ด
งวดนี้ของอีลูกล่างแตกล่าง
จ้า
แต่ของกูขึ้นทึ่ง
จ้าจ้าปูจำไว้
ฟังให้ดีฮอดมือนั่นกูหลวงพ่อปู่อุดมสีแมนบ่แมนของกูอยู่เทิงของลูกล่างอยู่ล่าง
จ้าจ้าจ้า
ถ้าฟังเอา แต่พญาสร้างแลนขึ้นเทิง
จ้า
พญาสร้างเฒ่า
โอ้นุ่มลงล่างบ่ปู
ของลูกล่างแลนล่าง
จ้า
แตกคือเก่า
จ้าแตกบนแตกล่างนะปูเด้อ
เอากูบอกได้แค่นี้กูบอกให้ไฟฟ้าบริวารให้ดีใจ
จ้า
มือนี้กับกูสิถาเบิ้งมือสองมือเนี่ยล่ะ
จ้า
ว่าอีใดบักใดมันสิเป็นสายบุญแท้แน่นอน ผู้ใดมันสิมา เอากองเหย้าให้กูล่ำกูสิให้มันก่อนหมู่ก็ได้ภายในมือสองมือ
ครับ
ไก่แก่ในน้ำหยังแต่พญาสร้างมันได้ของกูไปแล้ว อายุไขมึงจากท่านสาบัก
อันนาย
ครับ
เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ด
ไก่แก่กับบักนี่เด้อ ไก่แก่กับบักนี่
ยี่สิบเอ็ด
ไก่แก่ไก่แก่ในน้ำหยังนี่คือสามตัวแตกของกูกูสิเอาบักนี่เป็นหลัก
เจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
แต่กูว่าท่านได้เปิดว่าฝีปาก
หนุ่มบาทละสอง
เมื่อนั่นกูสิห้องดังๆให้เบิ้ง
ครับ
แต่โชคลาภร้อยของโลกล่างมื้อนี้ลงล่างงวดสิมา จำให้ดีฟังให้ดี
จ้า
แต่ของกูขึ้นบน
จ้า
พญาสร้างเขาตัวใหญ่ๆอีใดบักใดปริศนากัน พากันแกะออกกับพากันไปจับไว้
จ้า
เอาไว้ สายบุญคันผู้ใดเป็นบุญแท้ก็ให้มา ถ้ามาล่อกูคันอยากได้ของของกูคันอยากได้ของของลูกล่าง แต่ลูกล่างมันได้แล้ว อยู่ในใจมันนั่นล่ะ ตอนนี้มันน้อยใจ มันเว้ากับร่างอยู่มันว่ามันน้อยใจมันปล่อยออกไปแล้วสามตัวแตก แต่ไฟฟ้าบริวารผู้ใดมาเก็บหลายๆก็ขี้ที่ กูเว้าบ่มีจง อย่าขี้ที่ อันนี้มันเป็นบุญ เทียมันสิได้มาคือกัน ให้หมู่มึง ให้มาร่วมเอาบุญ กูก็บอกได้แค่นี้ละขันเว้าไปหลายหมู่มึงก็สิว่าหลวงพ่อปู่อุดมเป็นหยังคือมาท่วงหมากเก็บกูบ่ได้ท่วง แต่กูบอกให้หมู่มึงให้ใส่เทียนสาให้มันเกมแกง เอาแค่นี้ล่ะเด้อกูก็บอกเอาแค่นี้
ครับสาธุครับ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 
ไก่แจ้
ยายยายแปลว่าจั่งใดที่ยายฟังมา
อืมตีเป็น
แปล
เอ้าฟัง
ตัวใด
เลข
อืมสมมุติ
มากกะเก่าเนาะเพิ่นว่าเก่า
ฮะ ครับ
สร้างนั่นเก่า เพิ่นว่ามีศูนย์มากนี่นี่เป็นหน่วยหน่วย
ฮะ เก้าหยังก็
มี มี
ศูนย์เจ็ด
เก้า
ศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ที่ยายแปลได้
เก้าศูนย์เจ็ด
ปู่เพิ่นว่าสร้างคาบไข่เด้อปู่
จ้า นั่นล่ะใครน่ะศูนย์
ไข่ก็ศูนย์
ศูนย์เด้
ศูนย์
จ้า
สามโต้เลยบ่
เก้าศูนย์เจ็ด
โอเคเก้าศูนย์เจ็ดเนาะยายเนาะ
จ้า
จ้า
แม่น
เก้าศูนย์เจ็ดอ่ะขอบคุณยายหลายยายแปลได้จั่งซี้เนาะ
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
แปลจังซั่นล่ะเคยแปล <laughs> เออ
เคยแปลครับครับ